โช้คคุณภาพจากประเทศเยอรมันนะฮะถือว่าเป็นแบรนด์ top ที่สุดตัวหนึ่งของโลก คุณจะเป็นคนขับรถในรูปแบบไหน สามารถตอบโจทย์การใช้งานได้แบบครอบคลุมสุดๆนะฮะนุ่มเนียนเหมือนขี่เมฆโช้คตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเข้ามาเปลี่ยนรถของคุณเนี่ยให้มี feeling การขับขี่ที่ perfect สุดๆฮะ สวัสดีครับเพื่อนอยู่กับดรีม Racespec กับ Racespec wheel เพื่อนแท้คนรักรถนะครับวันนี้อยู่กับผมในช่วงอย่าหาว่าดรีมป้ายยานะฮะวันนี้ผมจะมาป้ายยาเพื่อนๆอีกแล้วครับท่านตอนนี้อยู่กับนายแบบนะครับก่อนจะมาคุยเรื่องสินค้าที่อยู่ข้างหน้าผมกันนะฮะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆสาระดีๆเพื่อให้เพื่อนๆที่รักในการแต่งรถได้เก็บไว้เป็นข้อมูลนะฮะแน่นอนครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะมาป้ายยาเพื่อนๆกับโช้คสตรัท coilover ที่ดีที่สุดในตลาดตัวหนึ่งเลยนะครับบอกเลยว่าใครที่ขับรถยุโรปอยู่จะต้องนึกถึงเป็นอันดับต้นๆถ้าคุณต้องการโหลดแล้วก็ต้องการ feeling ที่ดีที่สุดนะฮะผมอยู่กับ KW v3 นั่นเองครับผม นะฮะสำหรับโช้คสตรัท coilover ตัวนี้นะฮะเป็นโช้คคุณภาพจากประเทศเยอรมันนะฮะถือว่าเป็นแบรนด์ top ที่สุดตัวหนึ่งของโลกโดยรุ่นที่นิยมที่สุดในบ้านเราแล้วก็เป็นรุ่นที่นิยมที่สุดใน รถที่เน้นการขับขี่นะครับก็คือเป็นรุ่น KW Variant 3 หรือ V3 นะครับเป็นโช้คสตรัทเกลียวระบบ twin tube นะฮะที่มีชิ้นงาน ที่ดีมากๆแล้วก็สามารถปรับ pressure แล้วก็ rebound หรือปรับ bump แล้วก็ rebound ได้ในตัวนะฮะ bump สามารถปรับได้ 12 ระดับแล้วก็ rebound ปรับได้ 16 ระดับนะฮะเรียกได้ว่าการขับขี่เนี่ยคุณจะเป็นคนขับรถในรูปแบบไหนสามารถตอบโจทย์การใช้งานได้แบบครอบคลุมสุดๆนะฮะในช่วงประมาณ 2-3 ปีหลังเนี่ยเรียกได้ว่า KW เนี่ยถือว่าเป็นโช้คที่เข้าไปครองใจสำหรับคนที่ขับรถยุโรปรถ High Performance อย่างรถสปอร์ตหรือรถซูเปอร์คาร์ก็แล้วแต่นะฮะอีกทั้งทุกวันนี้นะฮะรถตู้อย่างเอาผ่านเวลไฟก็มีทำมาด้วยแล้วก็บอกเลยว่าในช่วงหลังๆเนี่ยนะฮะ ลูกค้าที่ต้องการจัดทรงรถต้องการโหลดรถลงอย่างรถตู้อย่างเอาผ่านเวลไฟก็เลือกใช้ KW V3 จำนวนไม่น้อยซึ่งทุกคนนะฮะการันตีเป็นเสียงเดียวว่านี่คือโช้คสับเกลียวที่ เหมาะสมกับการใช้งานในเมืองไทยที่สุดเลยฮะ ด้วยเทคโนโลยีของ KW เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ สเปคบนหน้ากระดาษนะครับ แต่ละแบรนด์ก็สามารถโชว์จุดเด่นสินค้าของตัวเองเนี่ยนะฮะมีจุดเด่นตรงไหนบ้างข้อดีตรงไหนบ้างนะฮะแต่วันนี้นะครับผมจะพาไปลองรถกันด้วยนะครับเพราะว่ารถของผมเองอย่าง BMW Series 3 G20 นะครับผมก็ใช้โช้ค KW V3 อยู่นะครับซึ่งบอกเลยว่านุ่มเนียนเหมือนขี่เมฆโอเคนะครับด้วยคุณสมบัติทั่วไปโช้ครับประกัน 2 ปีนะฮะทาง Racespec เรานะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายของ KW Thailand นะครับเพราะฉะนั้นคือคุณซื้อโช้คจากเราเรามีประกันศูนย์ให้ถึง 2 ปีด้วยกันนะฮะในกรณีรั่วแตกซึมนะครับแล้วก็งานติดตั้งที่นี่นะฮะมั่นใจได้นะครับว่าคุณจะรีดประสิทธิภาพได้ดีที่สุดของ KW V3 ออกมาได้แบบสุดยอดฮะโอเค วันนี้นะครับเราจะไปลองรถกันหลังจากนี้เพราะว่านั่งคุยนานเดี๋ยวจะเกิน 5 นาทีฮะ นอกจากคุณสมบัติบนหน้ากระดาษแล้วนะครับ สินค้าอะไรก็แล้วแต่เราก็จะมาพูดถึงกันแค่ข้อดี แต่เราจะรู้ได้ไงว่าเฮ้ยสินค้านั้นมันใช้ดีจริงๆ แน่นอนก็ต้องมีผู้ทดสอบ ซึ่งอย่างผมเองนะครับผมก็เป็นคนใช้รถของผมที่ใช้อยู่นะครับ ปัจจุบันก็จะเป็น BMW Series 3 G20 นะครับก็ติดตั้ง KW V3 อยู่ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นโช้คที่ perfect ไม่ได้แค่ในย่านการขับขี่ที่แบบความเร็วต่ำนะครับ แต่ว่า ยังมีประสิทธิภาพการขับขี่ความยึดเกาะถนนที่ดีในความเร็วสูง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะฮะ feeling ที่เราจะได้เนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่การ setting 2นะครับก็คืออยู่ที่การปรับเลือกค่าน้ำมันนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันในขา bump และก็ rebound นะครับรายละเอียดการ setting ของ KW V3 เนี่ยค่อนข้างจะหลากหลาย แล้วก็ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะขึ้นทางด่วนแล้วก็ไปลองรถกันนะครับ ใครที่ต้องการมาลอง feeling ของโช้ค KW V3 ก็สามารถนัดหมายเข้ามาลองรถได้นะครับ โดยเฉพาะใครที่ขับ BMW Series 3 G20 อยู่อยากจะมารู้ว่า เฮ้ย โช้ค KW V3 เนี่ยมันดียังไงใช้ดีจริงหรือเปล่านะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่อง BSI แล้วต้องทนขับโช้คแข็งๆ ช่วงล่างแข็งๆ ของ BMW Series 3 G20 ไปจนครบระยะเวลา 5 ปี เราจะทนอยู่ทำไมในเมื่อ KW V3 มันตอบโจทย์การขับขี่ให้เราได้แบบเหมือนรถคนละคัน แล้วคุณจะรู้ว่าโช้คที่ดีที่สุดตัวหนึ่งในตลาดโช้ค strut แบบเกลียวเนี่ย KW V3 ถือว่าเป็น choice อันดับหนึ่งที่เพื่อนๆจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะฮะ แล้วสนที่ราคาทุกวันนี้ก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับ ราคาอยู่ใน rate ประมาณแสนบวกลบอยู่ที่รุ่นรถนะครับ เพราะนั้นถ้าเพื่อนๆที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องงบประมาณโช้คตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเข้ามาเปลี่ยนรถของคุณเนี่ยให้มีfeeling การขับขี่ที่ Perfect สุดๆฮะชื่นชอบคลิปนี้เหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ สาระดีๆ เพื่อนๆที่รักในการแต่งรถได้รับชมไว้เป็นข้อมูลนะฮะหรือใครที่สนใจ KW v3 ก็ติดต่อสอบถามเช็ครุ่นรถว่ารถของคุณเนี่ยมีทำหรือเปล่า เหมือนเดิมฮะคิดแต่งรถคิดถึง Racespec ครับ สวัสดีครับ